สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ark mobile นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็กดเข้าไปดูใน Play Store ก็มีการอัปเดตของเกม ark mobile ใน Play Store เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผู้พัฒนาได้เอาเกม ark mobile กลับมาใน Play Store ให้ เราได้เล่นแล้วนะครับก็วันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่น 2.0.29 นะครับก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่สำหรับ ที่กลับมาใน Play Store นะครับก็มีการ อัปเดตแก้ไข ความผิดพลาดเล็กน้อยแล้วก็การปรับปรุงความเสถียรของเกมนะครับ และน่าจะอัปเดตให้รองรับกับมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับ น้องๆที่ใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่ลองกลับไปดาวน์โหลดใน Play Store แล้วก็ลองเข้าเกมดูว่าเข้ากันได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้พี่ก็เพิ่งอัปเดตมานะครับก็เดี๋ยวลองเข้านะครับพี่ก็เป็น Android 13 นะครับว่าจะเข้าเกมได้หรือเปล่านะครับเมื่อเช้าพี่ลองเอา Android 11 อีกเครื่องหนึ่งอัปเดตแล้วก็ลองเข้าเซิร์ฟก็เข้าได้ปกตินะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นอัปเดตเล็กนะครับอัปเดตย่อยเพื่อเข้า Play Store เฉยๆนะครับ อัปเดตใหญ่ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการตั้งค่านะครับ ก็เดี๋ยวพี่ก็จะปรับกราฟิกให้ สุดนะครับ เป็น epic เลยนะครับ การตั้งค่าต่างๆก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเซิร์ฟว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ จะมีอาการเด้งหลุดอะไรหรือเปล่านะครับ ก็น้องๆคนไหนที่สนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ตอนนี้เซิร์ฟพี่ก็มีอยู่2เซิร์ฟนะครับเป็นเซิร์ฟ PVP กับเซิร์ฟ PVE นะครับ สนใจเล่นเซิร์ฟไหนก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับตอนนี้เซิร์ฟพี่ก็ เปิดให้เข้าเล่นฟรีนะครับ แต่ไม่แจกอะไรเลยแต่จะมีแพ็คให้เติมทั้ง2เซิร์ฟเลยนะครับ เซิร์ฟ PVP ก็ จันทร์ถึงศุกร์ก็จะเป็น PVE นะครับเสาร์อาทิตย์ก็เป็น PVP นะครับ แล้วก็เซิร์ฟ PVE ก็จะเป็น PVE ถาวรนะครับ PVE แบบเล่นรักสงบจับสัตว์กันนะครับสนใจเล่นเซิร์ฟไหนก็ทักมาขอเขาเล่นได้นะครับ เซิร์ฟโปรโมทก็ วิดีโอที่ใช้โปรโมทเซิร์ฟก็จะมีในช่องพี่เลยนะครับแต่ละแพ็คได้ของอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใน เกม ARK กันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟ PVE นะครับเดี๋ยวเราเข้า PVE เลยนะครับ ดูว่าจะเข้าได้ครับเข้าได้อยู่นะครับ ก็อันนี้พี่ก็เป็น Android 13 นะครับ ใครที่ใช้ Android 14 อะไรลองอัปเดตแล้วก็ เข้าเกมดูว่ามีอาการอะไรหรือเปล่านะครับ นี่ก็ปกติเลยนะครับ นี่นะครับก็ ไม่หลุดนะครับ คนที่ค้นหาเซิร์ฟไม่เจอก็ <coughs> ให้กดไปอัปเดต Play Store นะครับ <coughs> ให้เข้าไปอัปเดตตัวเกมใน Play Store นะครับ ถ้าสำหรับคนที่เล่นใหม่ก็อย่าเข้าไปเล่น ตอนนี้ยังค้นหาชื่อตัวเกมไม่เจอนะครับ ต้องกดผ่านลิงก์ที่พี่ทิ้งไว้นะครับ มันก็จะวิ่งเข้าไปใน Play Store เลยนะครับ ให้ไปอัปเดตหรือว่าไปดาวน์โหลดได้นะครับ นี่นะครับก็ได้อยู่นะครับ ภาพสีสันในเกมก็ประมาณนี้ครับ หลังอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 2.0.29 นะครับ เวอร์ชันเก่าเป็น.28 นะครับ นี่นะครับก็ ลื่นอยู่นะครับ ลองบินดูนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าแก้บั๊กอะไรบ้างนะครับ เขาไม่บอกนะครับ น่าจะปรับปรุงเรื่องการรองรับโทรศัพท์นะครับ เพราะตอนนี้โทรศัพท์รุ่นใหม่จะไม่ค่อยรองรับกันเลยนะครับ น้องๆคนไหนที่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร เราเล่นไม่ได้ก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะว่าโทรศัพท์ของใครบ้างที่เล่นไม่ได้รุ่นอะไรบ้างมาคอมเมนต์ได้นะครับ ของพี่ก็เป็น ASUS ROG Phone 5 เป็น Android 13 นะครับ ก็เล่นได้ปกติเลยนะครับ ไม่มีอาการหลุด ไม่มีการเด้งอะไรนะครับสำหรับการเข้าเกมนะครับ แล้วก็ใครที่ใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆตอนนี้ก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะว่า โทรศัพท์ของตัวเองดาวน์โหลดแล้วก็เป็นอาการยังไงบ้างนะครับ นี่พี่ก็เข้าได้ปกติแล้วนะครับ ก็ภาพสีสันในเกมก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้พี่ก็มาวิ่ง มาทดสอบการอัปเดตของเกม ARK วันนี้นะครับ ก็ปกตินะครับ เข้าเล่นได้นะครับ เซิร์ฟออนไลน์นะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นพวกสัตว์นะครับ ปกติเลยนะครับ นี่พี่ก็ปรับภาพสุดนะครับ นะครับ Epic นะครับ ก็สนใจมาเล่นเซิร์ฟด้วยกันก็ทักมาขอเขาเล่นได้นะครับ เซิร์ฟนี้ก็เปิดจะเข้าปีที่ 6 แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ในเซิร์ฟก็มีของ donate ต่างๆนะครับ ช่วยสนับสนุนค่าเซิร์ฟนะครับ ก็เล่นได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองวาร์ปไปจุดอื่นดูนะครับ นี่นะครับ รู้สึกว่าเสียงเกมก็จะดีขึ้นนิดนึงหรือเปล่านะครับ ก็มีบั๊กอยู่นะครับ นี่นะครับ โอ้แต่ท่านนันเจียนนะครับ ก็เล่นได้ปกติแล้วนะครับ ก็น้องๆคนไหนที่อยากสนใจเข้าเล่นก็ อยากดาวน์โหลดมาเล่นใน play store ก็กดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ link download สำหรับใน play store นะครับ ตอนนี้ยังค้นหาชื่อเกมยังไม่เจอนะครับ แต่ต้องกดลิงก์ที่พี่ทิ้งไว้ก่อนนะครับ เขาเพิ่งเอากลับมาใน play store นะครับ เดี๋ยวสักพักน่าจะค้นหาเจอปกตินะครับ นี่นะครับก็ บ้านของคนในเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยว teleport ไปหลายๆที่ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าการ map ไม่โหลดมันเขาแก้หรือยังนะครับ เวลาพี่บินไปไกล วับหลายๆทีกลับมาบ้านมันจะเป็นก้อนหินเลยนะครับ ดูรอบนี้จะเป็นหรือเปล่านะครับ สำหรับคนที่เข้าเกมแล้วก็ค้นหาเซิร์ฟไม่เจอลองไปอัปเดตตัวเกมใน Play Store ก่อนนะครับ แล้วก็น้องๆคนไหนที่ใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่แล้วเข้าเกม ไม่ได้ก็ลองไปอัปเดตก่อนนะครับ อัปเดตแล้วก็ลองเข้าเกมดูถ้าเข้าได้ไม่ได้ลองมาคอมเมนต์ดูนะว่าตัวเองใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรนะครับ พี่ก็จะได้รู้ว่าโทรศัพท์รุ่นอะไรแบบใช้ได้ใช้ไม่ได้นะครับ ของพี่ก็ใช้ได้ปกติทั้ง2เครื่องเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวช่วง เย็นๆก็จะทดสอบ Android 14 ดูนะว่าจะเข้าเกมได้หรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าเสียงบั๊กเกมนี้ยังจะดีขึ้นนะครับ ปกตินี่เสียงเกมมันจะบั๊กนะครับ นี่นะครับ พี่ก็จะอัดให้ดูสักประมาณ10 นาทีนะครับ นี่นะครับเสียงเกมดีขึ้นนะครับ ความลื่นไหลก็อยู่ที่โทรศัพท์ของแต่ละคนนะครับสเปคแรงขนาดไหนนะครับ ของพี่ก็ยังเล่นได้สบายอยู่นะครับ เราลองบินขึ้นมาดูบนปล่องดูนะครับ โอเคนะครับก็ วันนี้ก็เกม ARK ก็กลับเข้ามาใน Play Store เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็บนปล่องนะครับ ซึ่งมันมืดเหมือนฝนจะตกนะครับในเกม รู้สึกเสียงเกมดีขึ้นนะครับ เสียงมันไม่ค่อยบั๊กเท่าไหร่แล้วนะครับ นี่ก็น่าทำเฮตินะครับ ในเซิร์ฟก็ยังเป็นสัตว์ dungeon อยู่เลยนะครับ เสียงบอสนะครับ มีบอสอยู่แถวนี้ด้วยนะครับ ก็ เล่นได้ปกติแล้วนะครับ เรามาจบคลิปที่เสาเขียวนะครับ เสียงเกมก็ดีขึ้นนะครับ ขึ้นไหลปกตินะครับ แล้วนะครับน้องๆที่สนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับเกม ARK Mobile นะครับ ก็ยังมีอยู่2เซิร์ฟนะครับเป็นเซิร์ฟ PVP กับเซิร์ฟ PVE นะครับเซิร์ฟ PVP นี้ก็จะจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเป็น PVE ให้แบบฟาร์มตั้งตัวก่อนนะครับวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีการเปิดเป็น PVP ต่อสู้กันนะครับ เซิร์ฟ PVP นี่สามารถสร้างได้ทุกที่เลยนะครับ แต่เซิร์ฟ PVE นี่ก็จะมีกฎแบบเยอะนะครับ ก็สนใจเข้าเล่นเซิร์ฟไหนก็ทักมาขอพูดคุยกันได้นะครับ เซิร์ฟ PVE นี่ก็เปิดมาเข้าปีที่ 6 แล้วนะครับ สนใจมาชีวิตรอดด้วยกันก็ทักมาได้นะครับ แล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้พี่ก็มาทดสอบเกม ARK Mobile สำหรับมือถือนะครับ ก็มีอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับ เป็น 2.0.29 นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ที่เขาอัปเดตใน Play Store วันนี้นะครับ น้องๆคนไหนที่ยังค้นหาเซิร์ฟไม่เจอก็ ลองไปอัปเดตตัวเกมนะครับ ใน Play Store ก็มีให้อัปเดตแล้วนะเวอร์ชันใหม่นะครับ ลองอัปเดตดูนะว่าเข้าโทรศัพท์ของตัวเองเข้าเกมได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็น้องๆคนไหนที่โทรศัพท์รุ่นใหม่แล้วก็ดาวน์โหลดเกมแล้วก็มีการเด้งอะไรแล้วก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะครับ ว่าตัวเองใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรสเปคอะไรนะครับ รับคลิปวิดีโอนี้ก็มาทดสอบเกม ark mobile แค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็ ลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ